สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีเปลี่ยนรหัสนะครับผมของรุ่น ANTI 102 นะครับ หรือว่ารุ่นอื่นก็ได้นะครับที่ ตัวล็อก หน้าตาเหมือนกันอย่างนี้นะครับ ดีไซน์เดียวกัน ใช้วิธีเดียวกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบฝังแล้วก็มีปุ่มรีเซ็ตด้วยนะครับ เวลาเปลี่ยนต้องใช้ปุ่มรีเซ็ตนะครับ เวลาลูกค้าได้รับของแล้ว เปิดไม่ได้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้หมุนมาที่เลข 000 ก่อนนะครับ แล้วก็รุ่นนี้จะใช้แต่รหัสนะครับผมตัวรูกุญแจไม่ได้ใช้งานนะครับ ไม่มีลูกกุญแจนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ ตัวนี้ใช้แค่การเซตรหัสในการเปิดก็พอนะครับ พอเราได้ของแล้วหมุนมาที่ 00 นะครับ ก็ดันเปิดนะครับ ดันตัวนี้เปิดนะครับ หัวซิปก็จะออกมานะครับ ถ้ารุ่นไหนไม่เด้งก็ไม่เป็นไรนะครับ เด้งไม่เด้งแล้วแต่รุ่นนะครับ ก็หยิบออกได้นะครับผม ขอให้ดันได้ก็พอนะครับ ก็ตอนนี้ พอดันได้แล้วแสดงว่าเลขถูกต้องนะครับ เปิดได้ดันได้ก็เซตได้นะครับ วิธีเซตก็ ใช้ปุ่มรีเซ็ตสีแดงนี้นะครับ กดค้างไว้นะครับ กดปุ่มค้างไว้นะครับ กดให้ลึกนะครับ กดให้ลึก ให้ลงล็อกของมันนะครับ แล้วก็หมุนเลขที่เราต้องการนะครับ ระหว่างหมุนเนี่ยให้กดค้างไว้ตลอดนะครับ มือกดค้างไว้ตลอด เดี๋ยวผมจะลองเป็น 683 แล้วกันนะครับ เวลาดูแถวกลางนะครับผม แถวนี้นะครับ แถวบนแถวล่างไม่นับนะครับ แล้วก็เวลา กดเลขเนี่ย อย่าให้เลขเหลื่อมนะครับ ถ้าเลขเหลื่อมอย่างนี้ อาจจะกด เซตที่เลขที่ไม่ใช่เลขที่เราต้องการได้นะครับ อันนี้ ถ้าทำผิดเนี่ย จะต้องมานั่งไล่หาเลยนะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ กดให้ลงแกนนะครับ 683 นะครับ กด ให้ลงแกนอย่างนี้นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ 683 นะครับ ค้างไว้นะครับ พอได้เลขแล้วค่อยปล่อย ออกนะครับผม แล้วก็ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ต้องอย่าลืมนะครับ ต้องดันเปิดให้ปุ่มแดงเด้งกลับด้วยนะครับ ถ้าปุ่มแดงยังบุ๋มอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วเราหมุนต่อเนี่ย มันจะกลายเป็นเซตเลขไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันจะเป็นเลขที่เราต้องการก็ต่อเมื่อเราดันเปิดนะครับ บางทีเราเผลอ ลืมดันเปิดแล้วมันบุ๋มไปตลอดเนี่ย เราหมุนเป็นเลข มั่วๆไปแล้วเราเปิดที่เลขไหนเนี่ยมันจะกลายเป็นเลขนั้นเราจะไม่รู้นะครับ ก็อย่าลืมเปิด อย่าลืมดันให้มันเด้งกลับนะครับ วิธีดันก็ดันแรงๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมได้เลข 683 แล้วผมโอเค ผมกดดันตรงนี้นะครับ ดันให้สุดจนนี่ขึ้นนะครับ อาจจะต้องใช้แรงหน่อยนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ฮะดันให้สุดเลยนะครับ ปุ่มแดงเด้งกลับมาแล้วนะครับ ให้มีเสียง เด้งแก๊ปแบบเมื่อกี้นะครับผม โอเค พอได้เลขแล้วตอนนี้เปิดได้แล้วดันได้คือเปิดได้นะครับ เลขอื่นก็ดันไม่ไปแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะล็อกนะครับ หมุนเป็นเลขที่เราตั้งไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยกดหัวซิปลงไปนะครับ ถ้าเลขไม่ใช่เนี่ย พอกดลงไปมันจะแข็งนะครับ อย่าฝืนนะครับ สปริงพังนะครับผม มาเลขที่เราตั้งไว้ก่อนนะครับ เมื่อกี้เซตไว้ที่ 683 นะครับ เวลาตั้งห้ามเอาหัวซิปกดเข้าไปนะครับผม และช่วงเวลาตั้งเนี่ยต้องปลดซิปออกมาก่อนนะครับ683 แล้วก็ลองเปิดดู โอเค ดันได้ก็ล็อกได้นะครับ คราวนี้จะกดหัวซิปลงไปได้แล้วครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนมั่วเลยครับ ตอนนี้ก็จะเปิดไม่ได้แล้ว เวลาจะเปิดก็เป็นเลขที่เราเซตไว้นะครับ683 ครับ โอเค เรียบร้อย ขอบคุณครับ